มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดมุมมองใหม่ อนาคตการศึกษาไทยภายใต้การเสวนา การศึกษาที่ตอบโจทย์เพื่อผู้เรียนอย่างแท้จริง รองศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจธิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร ให้เกียรติเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในงานเสวนาหัวข้อ การศึกษาที่ตอบโจทย์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจัดขึ้น โดยมีรองศาสตราจารย์ดรกมลมาน ชัยสิริธัญญา คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายคนร่วมงาน ถือเป็นเวทีการเสวนาเพื่อส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ และทักษะที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน รวมไปถึงแนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ตลอดจนการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งได้รับความสนใจจากบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาระดับปริญญาตรี โทและเอก เพื่อพัฒนาการศึกษาไทย ให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคม มุ่งเน้นการสร้างระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงความรู้ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต งานเสวนานี้ไม่เพียงตอบโจทย์ความต้องการของนักศึกษา แต่ยังเป็นการช่วยเตรียมความพร้อม ให้ผู้เรียนสามารถเผชิญกับโลกยุคดิจิทัล และการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วได้อย่างมั่นคง
เราให้ความสำคัญหลักเลยนะครับ กับในเรื่องของการศึกษาที่ตอบโจทย์นะครับ ที่ทั้งตอบโจทย์ผู้ประกอบการ ตอบโจทย์พื้นที่แล้วที่สำคัญตอบโจทย์ผู้เรียนครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักที่เรามุ่งเน้นเลยว่าเราต้องการให้ตอบโจทย์ความต้องการอย่างจริง ๆ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาควรจะต้องรู้และเท่าทันการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ให้รู้ถึงทิศทางการการศึกษาของประเทศว่าเราจะเดินไปในทิศทางใด มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำ